ครับเพื่อนๆครับผมสวัสดีงามๆยาม ค่ำๆแล้วล่ะครับผมตอนนี้ผมมาอยู่ที่ ตรงห้างเซ็นทรัลนะครับผม ห้างเซ็นทรัลพัทยาเนาะติดหาดเลย วันนี้พัทยาก็มีงานนะครับ เป็นงานสีสันตะวันออกนะครับผม ก็บรรยากาศตอนนี้ก็ผู้คนเยอะมากนะครับ ส่วนข้างในจะเป็นยังไงนั้น ก็เดี๋ยวพาท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆเข้าไปชมบรรยากาศกันนะครับผม ออกเดินกันต่อเลยครับ ผู้คนมาเดินกันเยอะมากเลยนะครับผมเพื่อนๆครับผม ในงานก็จะมี สินค้ามากมายหลายอย่างนะครับ มา วางขายให้นักท่องเที่ยว ที่เข้ามาชมนะครับผม นะครับตอนนี้เวลาก็ประมาณสัก จะ2 ทุ่มแล้วนะครับผมก็ มาหลังจากที่เขาจุดพลุ เปิดงานไปแล้วนะครับผม ที่จริงแล้วงานมีตั้งแต่วันที่ 22 ถึงวันที่ 25 นะครับ แต่ว่าเมื่อวานไม่ได้มาเนาะ เมื่อวานเป็นวันพฤหัสผมเลือกที่จะมาวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ ผู้คนก็จะ มาเดินเที่ยวเดินชมกันเยอะเลยนะครับผม ผมก็จะถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ งานสีสันตะวันออกปีนี้ก็เป็นปีที่ 11 แล้วนะครับผม ในการร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับสำหรับหน่วยงานต่างๆก็จะมีหน่วยงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แล้วก็ สมาคมโรงแรมภาคตะวันออกนะครับ แล้วก็ในส่วนของจังหวัดวันนี้ปีนี้ก็จะมี 3 จังหวัดนะครับเป็นจังหวัดชลบุรีแล้วก็ฉะเชิงเทราแล้วก็ จังหวัดระยองนะครับเป็น3จังหวัดนะครับผม ครับผมเพื่อนๆครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของชายหาดนะครับที่อยู่ในบริเวณของ งานสีสันตะวันออกนะครับ ก็จะมีหน่วยงานเศรษฐกิจนะครับที่มาอำนวยความสะดวกเรื่อง ดูแลนักท่องเที่ยวแล้วก็เรื่องแสงสว่างของไฟฟ้านะครับผม เพื่อให้ นักท่องเที่ยวได้มา พักผ่อนหย่อนใจในบริเวณชายหาดนะครับผม เปิดไฟตอนนี้เปิดไฟยาวถึงนู่นเลยครับหาดพัทยาใต้เลยนะครับผม วันนี้เป็นวันที่2คนจะเยอะมากพอดีตรงกับวันหยุดด้วยวันหยุดยาวนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ วันนี้ก็เป็นวันที่23วันปิยมหาราชด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินชมเข้าไปดูร้านขายของข้างในนะครับผม ไปกันเลยครับ
อยู่โซนด้านหลังนะคะ ด้านหน้าจะเหงาเหงาก็จะ ด้านหลังนี่คือเมื่อกี้เดินผ่านมาเรียกว่าร้อนมากๆทั้งที่อยู่ริมทะเลนะพี่เต๋า
คนเยอะ
ไม่
ไปไม่ถูกเลยนะ
ส่งมาเร็วไปนิดนึงส่งมาเร็วไปนิดนึง
โอเคครับ
ข้างหลังคนเยอะมากค่ะ คนแน่นมากมาเดินฝั่งนี้ค่ะ เดินฝั่งนี้ลมเย็นๆค่ะลมโกโก้
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์จากกล้วยนะครับ กล้วยเบรกแตก ขายดีมากเลยนะครับเกลี้ยงไม่เหลือเลย <laughs> ตัวนี้เป็นน้ำปั่น ไข่เค็ม ตัวนี้เป็น ยาสมุนไพรแล้วก็น้ำผึ้งแท้ด้วย ส่วนมากก็จะเป็น สินค้าของ แต่ละจังหวัดนะครับผม สินค้าโอท็อปประมาณนั้นนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นตะกร้าเนาะ งาน handmade ครับผม วันนี้พาเพื่อนๆเดินชมบรรยากาศงานสีสันตะวันออกไปเรื่อยๆนะครับผม ไม่รู้ว่าระบบเสียงเป็นไงบ้าง เพราะว่า ในงานก็เสียงรถ เยอะนะครับพอดีว่าไม่ได้ทาง เมืองพัทยาเขาไม่ได้ปิดถนน เส้นริมชายหาดนะครับ ก็ทำให้มีเสียงบีบแตรเสียงรถเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม ในส่วนหน่วยงานที่ผมได้พูดถึงไว้เมื่อกี้ก็คืออีกหน่วยงานหนึ่งก็เป็นหน่วยงาน อาหารนะครับเป็นสมาคมอาหารทางภาคตะวันออกนะครับผม แล้วก็ ศูนย์สินค้าโอท็อป ในส่วนภาคตะวันออกนะครับผม ที่เข้ามาร่วมจัดงานในครั้งนี้นะครับผม งานมีจนถึงวันที่ 25 นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆผ่านมา ใกล้ๆพัทยาหรือว่ามาเที่ยวพัทยาก็แวะเวียนมา สัมผัสบรรยากาศได้ตอนนี้อากาศดีมากเลยนะครับ ผู้คนก็มาเดินเที่ยวในวันหยุดนะครับผม พิซซ่าเวียดนามนะ คนยืนรอเต็มเลย แล้วก็มีไก่เขย่าด้วย
งงตัวเองไงไม่รู้ จะเอากี่จังหวะว่าเพลงนี้เนี่ย แฟนตาซีมากนะฮะเมื่อกี้นะฮะ
ส่วนมากก็จะเป็นอาหาร ขายดีมาก ยืนต่อแถวแน่นเลยครับส่วนมากจะเป็นอาหารนะขายดีมากเลย มีอะไรบ้างครับตรงนี้ ว้าวมีแคบหมูด้วย มีเกาลัดด้วยนะครับ อันนี้อะไรเอ่ย เดินชมไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆครับผม มีทั้ง สินค้าแบบ เครื่องแต่งกายก็มีนะครับผม อันนี้เป็นกระเป๋าหนัง ขายคู่กับกล้วยเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ร้านใครร้านมัน ตอนแรกก็นึกว่าซื้อกระเป๋าแถมกล้วย <laughs> ไม่ใช่นะคนละร้าน <laughs> นี่ข้าวเกรียบครับ เพียบเลย เขาตั้งเต็นท์ยาวถึงซอย 11 ครับผม ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่หน้าเซ็นทรัลพัทยา จนถึงซอย 11 ครับ ครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการป้องกันโรคติดต่อโรคโควิดนะครับผม เป็นการเที่ยวแบบ New Normal นะครับ มีลงชื่อด้วยนะครับ
มีลงชื่อ
ลงชื่อด้วย นะครับผม โอเคครับเพื่อช่วยกันรักษาโรคป้องกันโรค
เดี๋ยวมันมีแนวกินอีก มันโทนี้เราสิกินบ่อิ่มผู้ยันเราเก็บท้อง
อ๊บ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 
ยัง ไม่เป็นไรหรอก
โอ้มองนี่มองมีข้างมันแคบ ทางแคบครับช่วงนี้แน่นเลย เขาขายอะไร ขนมกุ้ยช่ายคุณนุช
จันร้อนนะคะ จันร้อนร้อนๆจากอำเภอแกลง จังหวัดระยองค่ะ
นี่เจอแล้วปลาหมึก เบลเลอร์เลย คิวยาวเลยครับผม เดี๋ยวมาดูชื่อร้านท่าหน่อยร้านอะไรเอ่ย ปลาหมึกเพียบเลย โทษนะครับ <laughs> จ้าเอซีฟู้ดโอ้โหนี่ไงครับผม จ้าเอซีฟู้ดระยองมาจากระยอง อลังการเลยครับผม ไปเราเดินกันไปต่อครับ
ใส่ไปใส่มามันก็ไม่หลุด
ส่วนมากจะเป็นอาหารนะครับ ที่สังเกตดู พวก เครื่องใช้ อะไรก็ไม่ค่อยมีเยอะเท่าอาหาร อาหารขายเยอะมาก ไอติมทอด
กินไอติมผัดไหม
ไอติมทอดหรือไอติมผัด เมื่อกี้ได้ยินเขาบอกว่าไอติมผัด <laughs> เราบอกไอติมทอด
จะไปหาร้านยำดีกว่า
ขนม ก็มีไอติมกะทิสด แกงเขียวหวานขายดีมาก หมดแล้วครับเพื่อนๆครับผมตอนนี้ หมดเขตจากงานแล้ว ก็จะลาเพื่อนๆตรงนี้เลยนะครับ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Street food On tour ไว้นะครับผม เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆมา เที่ยวชมอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับไปก่อนครับสวัสดีงามๆครับผม